ด้วยความรุนแรงของเชื้อร้ายอย่างไวรัสอีโบลาประกอบกับระบบการบริการสาธารณสุขที่ล้มเหลวของกลุ่มประเทศแอฟริกาตะวันตกร่วมกับความสูญเสียจากการเกิดสงครามกลางเมืองที่ผ่านมาจึงส่งผลให้เชื้อไวรัสมรณะอีโบลาพัฒนาและแพร่ระบาดไม่หยุดสหรัฐอเมริกาจึงเป็นประเทศที่ออกมาเสนอแนวทางป้องกันในหลากหลายรูปแบบแนวทางแรกและดูจะเป็นแนวทางที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการเพิ่มจำนวนสถานบริการสาธารณสุขที่พร้อมไปด้วยบุคลากรและเครื่องมือทางการแพทย์เพราะสถานพยาบาลส่วนใหญ่เสียหายไปกับสภาวะสงครามกลางเมืองและผลของการคอร์รัปชันโดยภาครัฐดังเช่นกรณีเหยื่อผู้ติดเชื้อชาวลิเบียที่ต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคร้ายดังกล่าวข้างถนนหลังจากเดินทางไปโรงพยาบาลแต่ไม่มีเตียงรองรับผู้ป่วยที่เพียงพอ แนวทางดังกล่าวไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพเฉพาะศูนย์บริการด้านสาธารณสุขตามแหล่งชุมชนใหญ่ๆเท่านั้นเพราะสถานีอนามัยเล็กๆที่ตั้งอยู่ตามเมืองต่างๆก็ไม่ควรละเลยต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาหลังพบว่ามีกลุ่มผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่งเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ไม่ทันท่วงทีเพราะการคมนาคมที่ไม่พร้อมในทุกด้านจึงส่งผลให้ผู้ป่วยจำนวนมากต้องเสียชีวิตลง และจากข้อมูลล่าสุดพบว่าผู้เสียชีวิตจากไวรัสมรณะอีโบลาเพิ่มขึ้นกว่า 4,500 คนแล้วในจำนวนนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ 236 คนส่วนผู้ติดเชื้ออีโบลาที่มีจำนวนเกือบ 10,000 คนก็มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อด้วย 427 คนซึ่งก็หมายความว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการป้องกันผู้มีหน้าที่ในการรักษายังไม่มีความพร้อมเท่าที่ควรต้องได้รับการพัฒนาและปรับปรุงโดยเร็วก่อนจะสายไปมากกว่านี้